LINE MAN Wongnai ยอมเปิดข้อมูลเด็ดออกมาให้รู้ เวลาธุรกิจอะไรที่คนไทยชอบเปิดแรกๆและเร็วที่สุดคือกาแฟกับร้านอาหาร แต่ปรากฏว่าธุรกิจร้านอาหารในไทย ปิดกิจการเร็วกว่ากาแฟ ระยะยืนช่วงสั้นไม่นานเท่าร้านกาแฟนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Honda อี เอ็น วัน ยนตรกรรมพรีเมียม เอส ยู วี พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขุมพลังขับเคลื่อนแห่งอนาคตที่ลงตัวกับทุกการใช้ชีวิตยุคใหม่
LINE MAN Wongnai ยอมเปิดข้อมูลเด็ดออกมาให้รู้ เวลาธุรกิจอะไรที่คนไทยชอบเปิดแรกๆและเร็วที่สุดคือกาแฟกับร้านอาหาร แต่ปรากฏว่าธุรกิจร้านอาหารในไทย ปิดกิจการเร็วกว่ากาแฟ ระยะยืนช่วงสั้นไม่นานเท่าร้านกาแฟนะครับท่านผู้ชมครับ LINE MAN Wongnai นี่นะครับได้มีการเปรียบเทียบเกี่ยวกับธุรกิจของร้านอาหารและร้านกาแฟให้เห็นกันนะฮะเนื่องจากว่าเป็นธุรกิจที่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเลือกเปิด เพราะอะไรรู้ไหมฮะลองกลับไปดูตอนสมัยวิกฤตต้มยำกุ้งรู้ไหมครับว่าว่าว่าธุรกิจอะไรตอนนั้นเนี่ยที่คนมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเปิดมากที่สุดร้านอาหาร ถูกไหมฮะนอกเหนือจากเปิดท้ายขายของนะฮะนั่นคือเอาของเก่ามาเพื่อเปิดเพื่อหาสภาพคล่องของตัวเองนะครับแต่ปรากฏว่าการเปรียบเทียบของตรงนี้เกิดขึ้นนะฮะ LINE MAN Wongnai เขาบอกอย่างนี้ก็เทียบไปเห็นเลยนะครับว่า ร้านกาแฟในประเทศไทยเนี่ยที่มีอัตราการอยู่รอดนะคือเปิดแล้วรอดเนี่ยโดยเฉพาะคือเขาจะเทียบหนึ่งปีหนึ่งปีแรกที่เปิดกิจการร้านกาแฟที่อยู่ในไทยและเปิดกิจการมาได้หนึ่งปีเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าเนี่ยนะฮะ อยู่รอดมากกว่าร้านอาหารที่เปิดภายในหนึ่งปีด้วย นี่ข้อมูลจาก LINE MAN Wongnai เลยนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าในปีแรกของการเปิดกิจการเนี่ยร้านกาแฟเนี่ยมีอัตราการปิดตัว สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และในหนึ่งปีที่เปิดกิจการเนี่ยร้านอาหารมี โอกาสเจ๊งปิดตัวเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือโอกาสมากกว่าร้านกาแฟถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับระยะยืนหนึ่งปีแรกที่คุณจะไม่สามารถไปต่อทันทีที่เปิดร้านอาหารหรือว่าเปิดร้านกาแฟมานะครับและนอกจากนี้เนี่ยนะฮะข้อมูลของ LINE MAN Wongnai ยังบอกนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้มาได้ประมาณครึ่งปีนี่นะครับมีร้านอาหารที่เปิดตัวใหม่เนี่ยลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะ ในขณะเดียวกันนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของร้านอาหารที่เปิดใหม่เนี่ยหมายถึงที่เปิดใหม่เนี่ยกลับปิดตัวลงภายในหนึ่งปีแรกซะด้วยซ้ำไป ซึ่งร้านอาหารที่เปิดใหม่ภายในหนึ่งปีและปิดตัวลงถึงครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นอัตราเดียวกันกับปีที่แล้วด้วย แสดงว่าอะไรครับ ร้านอาหารไปไม่รอดเยอะ ในหนึ่งปีแรกระยะยืนสั้นนะฮะสองเมื่ออัตราสองปีนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแสดงว่าอะไรฮะ การทำให้ธุรกิจร้านอาหารอยู่รอดมากกว่าหนึ่งปีในสองปีที่ผ่านมานั้นไม่สามารถทำได้ถูกไหมครับนะฮะและต่อมาฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็ปรากฏว่าและโอกาสถ้าจะรอดอันนี้เคยทำคลิปไปแล้วนะครับเดี๋ยวลองกลับไปย้อนดูได้นะครับเพราะว่าใน LINE MAN Wongnai ก็บอกว่าถ้าโอกาสจะรอดร้านอาหารต้องเข้าห้าง แล้วจะรอดเพราะว่าห้างดึง traffic คือดึงคนเข้าไปแต่ถ้าร้านอาหารแบบริมทาง street food อันนี้จะยากนะฮะเอาถามท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมคิดว่าร้านอาหารในไทยเนี่ย ระหว่างเข้าห้างกับอยู่นอกห้างเนี่ยอันไหนจะปิดตัวเร็วกว่ากันส่งนะฮะร้านอาหารที่เข้าห้างกับร้านอาหารที่นอกห้างร้านอาหารประเภทไหนปิดตัวเลิกกิจการ ก่อนกัน ถ้าคิดว่าร้านอาหารเข้าห้างพิมพ์ห้างนะฮะถ้าคิดว่านอกห้างพิมพ์นอกห้างแล้วส่งมาเลยนะครับอยากรู้ครับนะอยากรู้นะฮะท่านผู้ชมครับทีนี้พอเขาเอามาเปรียบเทียบกันอย่างนี้เนี่ยมันทำให้เห็นเลยนะครับว่าที่สุดเนี่ยอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้ร้านกาแฟถึงได้อยู่รอดมากกว่า ร้านอาหาร หลายอย่างนะครับ ร้านอาหารมีทั้งร้านอาหารประเภทสด ร้านอาหารตามสั่ง ร้านอาหารข้าวแกง ร้านอาหารสตรีทฟู้ดร้านอาหารที่อยู่ในห้างแต่ในขณะที่ร้านกาแฟนะฮะก็เป็นกาแฟตามสั่งก็ได้เป็นกาแฟสดก็ได้เป็นกาแฟบดก็ได้เป็นกาแฟพร้อมชงก็ได้เป็นกาแฟพร้อมดื่มก็ได้และนี่ยังมีมัทฉะอีกต่างหากนะครับทีนี้ถ้าเราเทียบต้นทุนต่อตารางเมตร ต้นทุนในการตั้ง set up ธุรกิจต้นทุนในการที่บริหารทั้งคนและงาน รวมถึงอะไรฮะต้นทุนกับของรั่วไหลซึ่งเกิดจากการฉ้อโกงโกงขโมยของบรรดาลูกจ้างอะไรก็แล้วแต่และทำให้รายได้ไม่เข้าเป้าเพราะมันมีการรั่วไหลท่านผู้ชมคิดว่าธุรกิจไหนมากกว่ากันเนี่ย ตอบได้เลยฮะ อาหารน่ะเยอะกว่านะฮะสิ่งสำคัญต่อไปคืออะไรครับวัตถุดิบของร้านอาหารเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่ปราบเซียนกับเจ้าของธุรกิจไม่ว่าจะเป็นหน้าใหม่ต่อให้เป็นหน้าเดิมๆก็ต้องมีวิธีคิดเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้เพราะในเมื่อมันเป็นอาหารสดปั๊บเนี่ยความเสียมันง่ายการจัดเก็บเองความสดก็จะหายไปภายในหนึ่งวันทันทีที่คุณเอาเข้าตู้เย็นแต่ในขณะที่ความเป็นเครื่องดื่มนึกออกไหมฮะความเป็นเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นชาก็ดีกาแฟก็ดีมัทฉะก็ดีอะไรนะฮะทั้งหมดเนี่ยไม่ วัตถุดิบสามารถเก็บได้นานถูกไหมครับการมาสต็อกก็บริหารจัดการได้ในขณะเดียวกันถ้าเราดูกันจริงๆเนี่ยนะครับการบริหารจัดการคนภายในร้านก็จะใช้คนที่มีจำนวนซึ่งถ้าถ้ามองกันนะฮะน้อยกว่าร้านอาหารซะด้วยซ้ำนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับกาแฟ โดยส่วนใหญ่ และโดยส่วนใหญ่แล้วเราไป pick up ครับนะในขณะที่ร้านอาหารเป็นครับโดยส่วนใหญ่แล้วคือแล้ว คุณต้องมาเสิร์ฟ มันมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของพนักงานของคนที่แตกต่างกันอย่างมากๆเลยนะครับดังนั้นถ้าเห็นอย่างนี้ถึงได้ถามท่านผู้ชมครับว่าท่านผู้ชมคิดว่านอกห้างกับในห้างเนี่ยร้านอาหารประเภทไหนเนี่ยปิดตัวเร็วกว่ากัน ถ้าคิดว่าในห้างก็พิมพ์ในห้างนะถ้าคิดว่านอกห้างก็พิมพ์นอกห้างนะครับดังนั้นถ้าข้อมูลจากวงในตรงนี้ก็ยังคงได้เห็นชัดเจนครับว่า คือถ้าเรามองมากกว่านี้เราก็จะรู้เลยครับว่านี่เป็นธุรกิจสองอย่างที่คนไทยชอบเปิดอย่างมากๆเลยคือร้านอาหารกับร้านกาแฟนะครับในขณะเดียวกันถ้าจะดูว่าร้านไหนปิดเร็วกว่ากันก็ดูจากข้อมูลตรงนี้ก็จะเห็นด้วยเหตุผลที่เราวิเคราะห์กันไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะและสิ่งสำคัญต่อไปเราก็จะเห็นนะครับว่า เมื่อไหร่เข้าห้างก็มีค่าเช่า ถูกไหมฮะและค่าเช่าก็ปรับขึ้นมากกว่าที่จะปรับลงซะด้วยซ้ำยกเว้นเจอกรณีเหตุการณ์ที่มัน หนักหนาสาหัสอย่างเช่นโควิดจริงๆถึงจะมีการแบบจัดโปรในเรื่องของค่าเช่าเป็นพิเศษให้ให้กับคนเช่านะครับดังนั้นจุดนี้ก็เป็นตัวบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าธุรกิจตรงนี้เนี่ยนะครับการยืนระยะของธุรกิจคนไทยชอบเปิดเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ต้องนำมาคิดพิจารณาเหมือนกันนะฮะ